ได้เวลาแล้วบ่ตา
ได้เวลาแล้วครับ
เวลาของดินเนอร์นะคะ
เดี๋ยวพ่อแดดทั้งหมดมากกับสิง่ายมาแล้วพี่อีกที่บ้านนี่
เอาก็ย้ายไปย้ายมา
โอ้ย
อ้าว เปลี่ยนมุมอีกแล้ว
ย้ายไปย้ายมา
ดีนะมีแค่4 ไร่ ถ้ามีมากกว่านี้นะหากันไม่เจอเนี่ยย้ายตลอดเลย ทำอะไรอะลงเมนูอะค่ะ
ลาบเป็ดครับผม
พี่พรซอง ลุงหลิวซอง
อ้าวคุณตา วันนี้เจ้าภาพเป็ดเป็นใครคะคุณตา
เจ้าภาพเป็ดคือ
แพรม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 ขอได้รับความขอบคุณจากพวกเราด้วยนะคะได้กินเป็ดอร่อย ปีใหม่แล้วก็เปลี่ยนทีวีใหม่นะคะ ทำไมต้องเปลี่ยนใหม่คะพี่ลิน
ไอตัวโนนลำโพงมันแตกครับ
ลำโพงแตก
มันลำโพงเก่า
อ๋อมันเป็นเครื่องเก่า
เราก็จะเอาให้มันใหม่ขึ้น เดี๋ยวดูไอตัวนี้กัน
จะได้กินข้าวอร่อยขึ้นเนาะดูมวยไปด้วย
เอาครัวเกิดใหม่เลย
อะไรคะ
เอาตรงนี้เลยครับ
โอ้ย้ายครัว
นี่ คนกินจะได้ไม่ต้องลุกไงพ่อแหวงอยู่นี่ นี่นั่งเงียบตรงนี้รอด
มากบ้าบาทนี่
มวนครับบอพ่อใหญ่แหวง
โอ้ย
มวน
ห่างเสีย ลูกกูไปทางไหนเบิดเนี่ยกูเห็นไหนสิเป็นมีแนวกินแนวอยากเนาะคือ
พ่ อคิดปัจจุบัน
ทำให้พอดีครับดีแน่แท
อันนั้นอนาค้ ตอันนี้คิดถึงวันที่เขาจะกลับบ้านกันละคิดถึงวันที่เขาจะไปกรุงเทพกันหมด คิดตอนนี้ก่อน
เอาวันนี้เป็นวันหลัก
เอาให้ปัจจุบันเนี่ยมวนอย่างเดียว
ก็กินเพียไว้ไงพ่อ
กินเพีย กินยังไงลุงกินเพีย ฮะ
กินเพียไว้วัน
จากหนึ่งกลมก็สองกลมติ
ใช่เพราะว่าลูกไปมัน จะไม่เพียบนะอาหารนะ
ต่อไป
<laughs>
อยู่ก็ตะลินสองคนงอมแงมงอมแงมไม่ตะลินเข้าไปอยู่
อ๋อเหงาเหงาเหงา
เหงาเนาะ
โน่นโอ้โห
พี่เลนก็ผัดกะเพราไงห่วยคือมันเด้อลูกไส้ผู้ใดเนี่ย
แม่ผมลินเก่งมากเลยนะเพ
มืออาชีพหน่อย
<laughs>
ราะว่า
มันต้องมืออาชีพหน่อย
ไม่มีฟองอันเนี้ย
บริการดีป่ะตา
โอ้ยน้ำแข็งหมดแล้วเนี่ย
เอาอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้แผนกปิ้งย่างครับ
อาจารย์ทะลุย โอ้โห
เรามี
อันนี้ชิ้นส่วนเป็ดเหรอคะ
ชิ้นส่วนเป็ดนะครับ
อุ้ยน่ากินมากอันนี้ปาก
อันนี้ปาก
อันนี้หัวเนาะ
อันนี้มีคนจองแล้วนะครับไม่ใช่กินกันง่ายๆอันนี้ของพ่อนะครับ
<laughs>
จองแล้ว
โอ้ต้องของพ่อนะนี่นะ
ของพ่อเท่านั้น
โอ้ยดูสุกแล้วค่ะสุกไปหมดแล้วเนี่ย แทะค่ะแทะ
คน
โอ้ ลูกไส้ก็ดีเนาะลูกเขยก็ดี ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ
เดียว หยิบถ้วย ให้สักใบเนี่ยลูกจะตักน้ำแข็ง
นี่ไง
ไม่ใช่เหรออันนี้
ไม่ใช่
ใช่แล้ว
เขาสับปากออก
นี่ไหนวะ
เอาหูจักปากหูจักตูด
ตาเล็กทำไมโกหกแท้มันไม่มี
ตามันร้อนอยู่นะ
เฮ้ยใครซื้อเป็ดไปออกไปอีกที
เอาปากเป็ดอย่างเดียว
ไอ้เพชรภาพ
เอาปากเป็ดนะ
ไปเอาปากเป็ดมาให้แม่เลย
ปากเป็ดมาทอดไป
ฮะ
โอ้ย
เออ
ไฟแรง
ลืม
ลืมยัง
กระเทียม
บอกแล้ว
บอกว่าอย่าลืม
บอกแล้วว่าอย่าให้ดื่ม
ไม่
พ่อครัว พ่อครัวพ่อครัว
ก็ลืมอะไรนะ
ลืมใส่น้ำปลาร้า มาแล้วค่ะกระเทียมเห็นไดบาทนี่อ๋อเอาขึ้นหม่องเก้าก่อน
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
นับหนึ่ง
รีก่อน
รีเพ
รีเพย์ก่อนครับ
โอ้ย แล้วพ่อครัว
โอ้โหมันดีอะหอมนะพี่พร
ใช่
นึกได้ตอนไหนตอนกลิ่นไม่มีอ่ะ
ครับ มันไม่มีกลิ่นกระเทียมมาหอมกระเทียมเลยอะ เจ้ากรอบหน่อยเนาะ
ก็ดีค่ะ
อ๋อ โดนอะไรไม่รู้อ่ะ เนื้อมัน
นี่
มาลอง
อะไรคะมีปัญหาอะไรคะ
ย่างปลาทู แต่ว่าเคยเห็นเขาย่างขายเขาใช้พวกใบข่า
ใบข่า
อ๋อใบข่าห่อ
หอมหอม
น้ำมันติด เอาเหลือไปนิดหน่อย คลุกเลยนะคะ เอาให้สุก ตัวหนึ่งเหรอหรือสองตัว
ตัวเดียว
โอ้โหเนื้อเยอะนะเนี่ย
ครับ
เนี่ยลาบเป็ดลุงพรเป็นแบรนด์แล้วนะ
พี่คนนั้นยังถามอยู่วันเตะฟุตบอล
<laughs> อยากมากินนะ
จะไป ซื้อเป็ดแล้วจะไปลาบให้กิน แบบ
<laughs>
ใส่ข้าวคั่วนะ
จะเอาลาบเป็ดมาให้กินเลยเอ้ยจะเอาลาบเป็ดมาให้ลาบให้กิน
ครับ
ยกไปใกล้เตา
โอ้โห ลงทุนนะ
นี่ไง แล้วกิน
มันลงทุนเยอะไปปะ
นี่แหละของอร่อยมันต้องประณีต ของอร่อยมันต้องประณีต นี่เราใช้ใบข่าเนี่ยห่อปลาทูนะ มันจะหอม เคยเห็นคุณยายเขาทำกันว่าขายตามตลาดอ่ะ
ตอนนี้เป็ดก็เริ่มสุกแล้วนะคะน้ำมันแห้งเลยเนาะ
ครับ พอดีน้ำมันครับ
นี่ต้องรอให้เย็นใช่ไหมคะ
ครับ เย็นก่อนครับ
ตอนนี้ก็ 4 โมงเย็นแล้วนะคะตอนนี้เย็นกว่านี้อีกแล้วยุง <laughs> ว้าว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  เปิดร้านขายปลาทูปิ้งค่ะ
นี่
งาม
เราก็กินปลาทูย่างนี่แหละนะ
ตกลงเอาไส้ออกใช่ไหม
ออกเรียบร้อย
เอาออกด้วยไม่ออกด้วยเดี๋ยวพี่พรจะร้องไห้
เขาชอบกินขี้ปลา
ตัวไหนไม่เอาออกก็แยกไว้ก็ให้พี่พร
ไม่เป็นไรตัวไหนไม่เอาออกเอาขี้ให้ลุง เดี๋ยวเนื้อเรากินเอง
เจ้าของผม เด็กขาวเล่าความหลัง
แล้วมันจะสุกง่ายบ่นี่
ใจเย็นๆ
ตามมาดูเนี่ยลูกชายปรุงลาบเป็ดเนี่ย
กินปลาทูใครกินอะไรอ่ะ ลองคิดดูสิเขาทอดปลาทูมาเนี่ย กินอะไร ผมจะกินแต่หัวทั้งนั้นแหละผมไม่กินหรอกไอ้นั้นน่ะ เนื้อ
หัวมันต้องกรอบๆมันถึงอร่อย
เหมือนกันเหรอ นู่นไงอันนึง มันสแตนเลสเปล่าวะสแตนเลส
ต้องซื้อมาอีกอันนึงยาวๆ
โอ้โหเยอะแยะ
ที่ทาน
ไอ้ที่คีบเนี่ยเยอะ
โอ้ทำไมทำช้อนใหญ่จังอ่ะ
โอ้ชิมก็ช้อนใหญ่
ข้าวเหนียวร้อน
ๆชิมให้มันอิ่มหมดแล้ว
ใส่ข้าวเหนียวด้วยดิล่ะ
ข้าวเหนียวร้อน
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าไหม
มันจืดไปหน่อยนึงบ่ เอาน้ำปลาร้าแน่น้ำปลาร้าแน่ จักหน่อยนึง
ลองเอื้อมไม่กินแล้วเนอะ
เอามันนวดแน่เอาเดี๋ยวน้ำปลาร้าก่อน ป๊อบ นั่นแหละของแซ่บ เดี๋ยว
แซ่บแล้วมันแซ่บแล้ว
ฮะไม่
แล้ว
อะไรยังไม่ชิมเลยบอกแซ่บแล้ว
มันแซ่บแล้วเห็นแต่น้ำปลาร้าลงไปนี่มันแซ่บ
ก่อนเดี๋ยวจะตักให้ชิม
เนี่ยถ้าน้ำปลาร้าลงไปแล้วมันแซ่บแล้วมันถูกทิ้ง
มันต้องชิม
ไม่ต้องชิมก็ได้ใช้ได้
เมื่อเช้าให้ชิมมะม่วงก็ไม่ชิมเอาอีกแล้ว
เอา ไอ้ที่พ่อว่าของที่ไม่อร่อยก็มีอยู่
ป้อนลูกเขยลูกชายป้อน
เนี่ย มันถึงปลาลิ้นมันก็รู้จักแล้วรู้จักในกระทะแล้ว
โอ้ รู้จักแล้ว
ถ้าอร่อยทำไงอร่อยทำไงอร่อยทำไงนิ้วทำไง
นิ้วไง
นี่
เนี่ย
ยกยากเหลือเกิน
ยกยาก
ดีนะยกถูกนิ้ว
โอ้ ตรงนี้ลงตรงนี้มา ตรงนี้
อ๋อเพิ่มโต๊ะเหรอคะ อ้าวเพิ่มโต๊ะต่อโต๊ะต่อโต๊ะแขกเยอะต่อโต๊ะ
นี่ตรงนี้คนละโต๊ะ นั่งพอดี อันนู้นโต๊ะลุงแหวง อันนี้โต๊ะป้านาค
ป้านาค ป้านาค
รอให้แม่ก่อน
เราไปทั่วทีมทั่วแดนนะ
โอ้เก่งมากลูก เยี่ยม นะ เราก็ ปั๊บ
โอ้โหปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโต๊ะวางปุ๊บลาบเป็ดวางปั๊บโอ้โห เป็นไง
เป็ดก็มาห้วยก็ดีคักแท้
เป็นไงยายเป็นไง ดีไหม
ดีค่ะ
ดีเนาะดีคักเนาะ
เลย
โอ้ มีบุญนะคุณยายเนี่ย ซื้อบุญอย่าง โอ้เป็นโอ้แม่ใหญ่บุญ อันนี้ของแม่ครัวเพชรนะคะทำเมื่อเช้าอร่อยก็เลยทำอีก
แม่
เอาหน่อยของ มาสุดอ่ะ ไม่ใช่แล้วว่าแม่ไม่ยายมีแบบนี้
เป็ด
กระดูกเป็ด
อันนี้แบ่งไปทางโน้นหน่อย
เอาเลยเลย
ไม่เป็นไรเอาก้อนแล้วก้อน
ก่อนเลยแม่กินเลย
บ้าแทกกระดูกเป็ดแบบคุณยาย ฟันดีครับ
แม่ฟันดี
อะไรอ่ะ แล้วบางแคลฮักไอ้ แล้วแคลรุดออกมา
จะเหนียวไปหน่อย
อะไรเป็ดเหรอ อะไรอ่ะ
เหนียว
เป็ดย่างเหรอ
น่าจะส่วนไหนมัน คอ
วันนี้ได้อย่างใจแล้ว
ได้ปากเป็ดมาอีกนะคะเพราะว่า ไม่น่าจะพอ ของโปรดคุณยาย
เอาหมึกมา
ทอดดีไหม ทอดดีกว่านะจะได้กรอบๆนะ
เดี๋ยวให้แม่ครัวเขาทอดให้ ทีค่ะ
ขอบคุณพี่นุมากนะฮะ
สุกแล้วนะคะปลาทู
สุกแล้วครับ ปลาทูเพชรบุรี
ปลาทูบ้านแหลม
มาจากบ้านแหลมมาจากบ้านแหลม
ปลาทูสด
นี่กินกับข้าวเหนียวมาสดๆอ่ะ
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> เพราะว่าจากโป๊ะเลย เนื้อเขาสดจริงนะ
ถ้าจิ้มน้ำปลาจิ้มน้ำจิ้มหน่อย อร่อยอร่อย พี่โน อร่อยครับสด อร่อยมาก มันสดดี เหมือนไปกินบนเรือ เหมือนเราไปนั่งกินบนเรือ
อยู่ว่าที่เขา
นี่เราต้องจิ้มอย่างเงี้ย ให้มีความเค็มนิดนึง จิ้มน้ำปลาเฉยๆก็ได้นะ
แม่กินอะไร
ขี้มัน
ขี้ปลาทู
จ้า
ไม่ก็กินคือลุงค้อนแท้
ยายตรงหน้าก็ชอบกินขี้ปลาทู
นี่อร่อย
เอาละสิ เรื่องจริงนะเนี่ยลูกก็กินเหมือนแม่นะแม่กินเหมือนลูกฮะ
เมื่อเราพวกเราเด็กบ้านนอกอ่ะพวกขี้ปลา
ชอบขี้ปลาทูเหรอ
ขี้ปลาเราก็ชอบกินกันนะ แล้วเอาไปเฮ็ดเป็นสมขี้ปลานะยังแห้งคักเด้เราไปยายแหวงเนาะ
ธรรมชาตินะ
โอ้ย
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้รำไป คงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฝั่งฝันยังอาแขนรอลูกพ่อเสมอ
แม่ครัว ทอดก็คนนี้ย่างก็คนนี้ ต้มก็คนนี้แกงก็คนนี้แกทำไมอยู่หลายที่จังวะ
อยู่หลายตำแหน่งเป็นคนมีตำแหน่งแห่งที่นะคะ
แล้วไม่ร้อนแย่เหรอเนี่ย
ไม่ร้อนไม่ร้อน ควบหลายตำแหน่งเดี๋ยวจะไปทอดปากเป็ดอีกแล้วเนี่ย
โอ้โห เขาบอก อยู่ที่เนี่ยคนเหนื่อยสุดคือใครรู้ไหม รู้ไหม
แม่ครัว
ไม่คนกิน
เฮ้ย
บอกกินเหนื่อย
กินไม่ไหวกินไม่ทันแล้วเคี้ยวไม่ไหว
เคี้ยวไม่ไหวเหนื่อย ก็ไปถามดูสิเนี่ยซุ่มกินนะ ซุ่มกินบอกเหนื่อย
อันนี้เป็นไส้กรอกหมูใช่ไหมคะ
หมูกับเนื้อจ้ะ
หมูกับเนื้อหมูสมุนไพรเนื้อสมุนไพรนะคะ ไม่ใส่สารนะคะ ย้ำว่าเป็นไส้กรอกแบบไม่ใส่สารกันบูดนะคะ สบายใจได้เลย
เปิดให้อ่ะ
ว้าว สวยมากเลยค่ะ
นี่ไง
เอาไปถึงแล้วตัดได้ออกนะคะ
เดี๋ยว
แนะนำอย่าไปตัดตรงจุกนี่ออกเนี่ยพี่โจตัดมันเลย
เดี๋ยวพี่จัดการ
ได้ครับผม
อันนี้ก็เพิ่มตำแหน่งมาอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ
หนึ่งตำแหน่งพนักงานย่าง
นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนักคือตอบแทนคุณบิดรมารดา ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้
สาวบ้านแหลมนะคะเขามีปูสดมานะคะ
อะไรพี่หมอ
อันนี้ปูทะเล ปูดำ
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 แพงนะเนี่ยปูอย่างเงี้ย
คือบ้านแหลมเขาติดทะเลจริงๆนะ
ปูดำปูทะเล
ตัวใหญ่มากนี่ตัวหนึ่งก็โล
ขอบคุณมากครับ
ตัวละครึ่งโลทำอะไรอร่อยดี
โอ้ยพ่อเขาชอบปูเนี่ย พ่อแหวงชอบมาก โอ้ยตัวเบลเลอร์เลย